ครับผมนายชิติพัทธ์ รัตนะเลขสองโรงเรียนไฟฟ้าวันนี้จะมาสอนการการเชื่อมอาร์เส้นนะครับ
เพราะเราไม่มีตังค์แล้ว
กูหิวอ่ะแล้วคือแบบ
ใช่ไหมอ่ะ
กูหิวแล้วเย็นนี้กูแดกอะไรอ่ะกูไม่มีตังค์แล้วอะเห็นดันไปบอกแล้วข้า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 วเนี่ยวันนี้จูนใช่ไหม
เชื่อมดิ เข้าอยู่ด้วยได้ไหมเข้าเข้าอยู่ด้วยได้ไหม
มันโดนจากข้างบนด่าพอดี
กูว่าเขาไม่ได้
ได้
แล้วถ้าไม่ได้กูขอต่อยทีหนึ่งได้ปะ
ไม่ได้โอ้ย
กดหัวลงไปด้วย กดให้มันอยู่ไปเลยอ่ะ
เหรอ
นี่ไอ้ตักผมนี่ตักตังค์นี้
ฮะ
กดไปเลยไม่ต้องกลัวมันพังกดเลย
แป๊บนึงอย่าเพิ่ง อ่ะ
เอาดิ
กดอย่าง
เพราะผมมาตามกูจะรู้ตามไม่ได้ไม่ว่าเลยนะ
หมดอย่าง
เหรอ?